เป๊ปซี่ ไม่จะเล่นอะไรขนาดนั้น ดูดูนี่ครับความ น่ารักของ เราเลี้ยงมาแต่เด็กนะลูกป้อนเพราะว่าเราก็เป็นส่วนหนึ่งนะ ไม่ใช่อะไรนะ <laughs> ดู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 ทำ ดูทำดูทำ เป๊ปซี่ เป๊ปซี่ หนูเป็นนกนะลูกหนูไม่ใช่คน ซันคอนัวขี้เล่นน่ารักแบบนี้เนี่ยทุกคน ปีกได้ละเดี๋ยวจะฟ้าเดี๋ยวจะพาไป บินอิสระแหละแต่ก็ฝึกบ้างอยู่แต่ยังไม่เชื่องเต็มที่เท่าไหร่ก็เลยยังไม่กล้า พาไป ข้างนอก ก็ฝึกบินแค่ในห้องในห้องก็กว้างโล่ง น้องก็รู้จักตีบินโค้งกลับมาอยู่ แต่เรื่องเกาะยังไม่แม่นเท่าไหร่ แต่แบบเนี้ยประจำอยาก อยากให้เราจับหงายท้องต่ำ แล้วก็จับหมุน แล้วก็แย่ท้องแย่ท้องแย่ท้อง เมื่อไหร่หนูจะหัดพูดอะเป๊ปซี่ หืม เมื่อไหร่จะหัดพูด ไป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 เข้ากรงนอนไป ประตูกรงเดี๋ยวนี้ถ้าไม่ล็อกเนี่ยเปิดเองได้นะ เนี่ย เปิดออกมาบินเลยนะวันนั้นน่ะดีนะ ไม่หลุดน่ะยังรู้จักจับบ่าเจ้าของอยู่ บินหาเจ้าของแล้วจับบ่า นกที่เชื่องฉลาดพอสมควรมาก เมื่อที่แล้วผมเลี้ยงคอกคาเทล หลุด ทีแรกก็เต้นทำท่าเชื่องพอได้บินบินหายหลุดไปเลย ตามหาก็ไม่เจอ เจอแล้วก็ไม่ได้คืน เขาไม่ให้ก็ไม่รู้จะทำไงเนาะห่วงขาไม่มี มีแต่รูปมีวิดีโอเขาก็ คนจะไม่ให้ก็ถือซะว่าเราไม่ใช่เจ้าของเขาเลี้ยงเต็มที่แล้ว แต่เจ้าตัวนี้มา เชื่องมากซันคอนัว ขี้เล่นขี้อ้อน เสียงดังสุดๆป้อนไม่อิ่มนะระวัง ร้องดังกว่าหัวกระจายข่าวผู้ใหญ่บ้านอีกเนี่ย ไปไปเป๊ปซี่ไปเล่นไป ไป งวดที่แล้วให้น้องดูดูดู ยังยังไม่พองวดที่แล้วให้คาบหวยคาบมาให้เก้าหนึ่งเจ็ด ก็เลี้ยงเก้าหนึ่งเจ็ดเนี่ยซื้อซะ ไม่ถูกถ้าหนึ่งเก้าเจ็ดนะถูกสองตัวอยู่นะเป๊ปซี่นะ ไปเป๊ปซี่เข้าบ้านไปไปนอนไป จะมานอนตะแคงนอนหงายอยู่นี่ แต่ก่อนนอนหงายได้อย่างเดียว นอนตะแคงไม่ได้เดี๋ยวนี้พัฒนา นอนตะแคง <laughs> โอ้ยเป๊ปซี่เอ้ย แต่เวลาพาออกไปเดินเล่นข้างนอกน้องก็ไม่บินนะ น้องจะเกาะแน่นเลย บางทีเหมือนจะกระโดดหลุดบินก็ไปไม่ไกลมีอะไรใกล้ๆก็รีบไปเกาะ ยังไม่สองเดือน ได้เดือนอายุน้องได้เดือน เดือนอีก น่าจะสิบวันเลย สิบกว่าวันยี่สิบวัน จะเข้าสองเดือนนะไปเป๊ปซี่ไปไปนอนไป ไป ยังไม่ทราบเพศครับก็ซื้อมาเลี้ยงตั้งแต่ ออกจากไข่ได้ เจ็ดแปดวันก็ เอาน้องมาเลี้ยงเลย วัด ใจครับวัดสี แต่ก็โอเคอยู่นะสวย จะเขียวจะเหลืองก็ช่างขอให้น้องนิสัยน่ารักก็โอเคแล้วครับ ดูดิ ไอ้ไม่เล่นแล้วพ่อจะไปหาทำกับข้าวทำงานแล้วไป ไอ้นอนอยู่นี่เด้อนั่นน่ะ ไปทำงานแล้วเด้อ ไปแล้วเด้อ บาย <laughs> แค่นี้แล้วทุกคนเดี๋ยวผมไปทำงานละ กดถูกใจกดติดตามน้องเป๊ปซี่ให้หน่อยนะคะวันนี้อยากให้เป็นตัวตัวเมียจัง จะได้หาผัวหล่อๆเหลืองๆให้นะจะรู้ บ๊ายบายเร็วบ๊ายบายก่อนเร็ว เร็ว ลุกมา ลุกมาบ๊ายบายเร็ว เป๊ปซี่ บ๊ายบายกันเลย บ๊ายบาย บ๊ายบาย นั่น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 เล่นซ่อนแอบอีกแล้วว่า นั่นนั่นนั่น นิสัยอะ ไปเลยดิเนี่ยไปแอบเลยไปดิหนีดิ เป๊ปซี่ออกมา เดี๋ยว ไปแล้วเด้อ ไปแล้วเด้อ เนี่ยนิสัยอย่างหนึ่งคือเวลาเล่น พอเราไม่สนใจก็โผล่หัวมาฟับ <laughs> อย่างนี้สนใจเยอะดีอดีอดีนี่ ชอบแต่จะนอนไงท้องไอ้เหี้ย ไปเราทำกับข้าวแล้ว จุ๊บจุ๊บทุกคนกันเร็วจุ๊บจุ๊บเป๊ปซี่จุ๊บจุ๊บเลย จุ๊บจุ๊บนะ บ๊ายบายทุกคน